เราจะ ทำการเปลี่ยน STR ตัวนี้นะครับ สำหรับช่างใหม่เลยนะช่างใหม่ๆมือใหม่ๆนี่ นะครับช่างใหม่นี่ก็ ต้องคอยดูด้วยนะครับ มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับผม หลังจากที่เราไล่อะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ตัวช่วยนะครับ งานนี้มันต้องหาตัวช่วยเยอะๆนะครับผม นี่เป็นโซนี่นะครับโซนี่ของเรานี่เอง นะครับ ระหว่างที่ว่า ถ้าตาเรามองไปเห็นตรงไหนแตกร้าวเราก็ ต้องรีบเชื่อมเลยนะครับไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเราจะลืมนะครับผม ถ้าว่ามันมีตัวแตกร้าวนะครับ เราก็ต้องรีบเชื่อมเลย และการเชื่อมนี่ต้องปราณีตด้วยนะครับผม เน้นความปราณีตเป็นพิเศษ นะครับ
พูดดังหน่อยคุณนพ
นี่นะครับผม
เบาไปเขาจะไม่ได้ยิน
ตอนนี้ นะครับ รั่วแตกร้าวนี่เราก็ ต้องเชื่อมก่อนเลยนะถ้าตาเราเห็นเราต้องเชื่อมก่อนเลย ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลืมเนื้องานนะครับผม ยกสูงหน่อยครับผมยกสูงหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็ เข้ามาต้องเอาให้ออกนะครับตัวนี้ ไม่ออกก็เป็นเรื่องเลยนะครับผม ก็มาดูได้นะครับช่างนพเครียดนะครับ เครียดหนึ่งเครียดสองนะครับว่ากันไป นะครับ เราก็จะ ทำการปลด STR ตัวนี้ออก นะครับ หลังจากที่ เราเอา STR ออกเดี๋ยวเราจะ ใส่ power pack เข้าไปเลยนะครับ ติดอะไรวะเนี่ย นี่นะครับผม เวลานี้เราต้องค่อยๆหน่อยนะครับผม ค่อยๆหน่อยหยิบไขควงหน่อยไขควงกับช่างแขน ไขควงฝั่งโน้นไปหยิบเองเขาเอาเขาใช้อยู่ นี่ครับผม
เหยียบไปหน่อย
ไม่ต้องแล้ว ครับเอาถ่ายมาตรงนี้ครับผม ครับทีนี้เราก็ เอาตัวนี้ออกมานะครับตัวเจ้ากรรมนี่นะครับ นี่ครับ STR นี่นะครับ
นิดนึงมองไม่เห็น
S6709 นะครับผม S6709 นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวช่วยมานะครับ ตัวช่วยมานะครับผม นะครับ เดี๋ยวเดินหาก่อนนะครับ เนื่องจากว่า ร้านช่างนพนี่
อ้าว เรียบร้อยครับ
สดใสมากครับผม
น้องเลิฟเล่นคอมแล้วครับ เล่นปิดคอมไปแล้วครับ น้องเลิฟปิดคอมทำไมครับ
เอาแล้วเสร็จ
พี่นพ
ฮะ
เลิฟปิดคอมไปแล้ว
ปิดก็ช่างมันปิดเลย เฮ้ย อย่าบอกว่าเก็บทิ้งไปแล้วนะ
เก็บฟิล์มก่อนไหม